สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยที่น่ารักทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวยนะครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนานะครับ พบกันเช่นเคยนะครับไม่มีเว้นวันหยุดราชการเลยทีเดียวนะครับ พบกันวันนี้รอบของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันอังคารนะครับมาดูว่าหวยวันอังคารจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนจะพบแนวทางเรามาสรุปแนวทางของวัน จันทร์ที่ผ่านมาเนาะใครเฮงใครปังมั่งเนาะ สำหรับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นนะครับ แอดก็ได้ให้ เบิ้ลกันสนั่นหวั่นไหวเนาะนะครับหวังว่าจะเฮงจะปังทั้งลาวและ ฮานอยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับบนมา หกหนึ่งศูนย์ นะครับ ล่างมา เก้าสอง นะ ไม่ว่างนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับถ้าวินในชุดเด่นวันนะครับหนึ่งศูนย์ มาเนาะ ครับ ศูนย์หนึ่ง มาเนาะ เก้าสอง ไม่มานะครับก็หลุดไปนะครับสำหรับเฉพาะกิจ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับบนมาเจ็ดห้าแปดนะครับ ล่างมาเจ็ดหกนะครับ แม่ห้าแปดนะครับ เด่นแปด ทำงานอยู่นะครับ แต่เจาะไม่ผ่านเนาะ ส่วนล่างเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับมาตัวกลับนะครับ ถัดมาเป็นฮานอยรัฐบาลหรือเรียกว่าฮานอยปกตินะครับ สายเบิ้ลนะครับ มีใครปังใครเฮงมั่งเนาะ บนมาหกหกห้าครับ ล่างมาสี่สี่ครับ สี่สี่ก็มาในชุด กันนอกตารางนะครับมาชุดนอกตารางเนาะสี่สี่นะครับ ส่วนหกห้าไม่ได้วางแม่นะครับ วางเมื่อวานนี้ไม่มามาวันนี้เนาะ หกห้าก็หลุดไปนะครับ ปิดท้ายด้วยฮานอย วี ไอ พี นะครับ รอบวันอาทิตย์นะครับ ให้ห้าสามห้าไม่มามาวันนี้นะครับ มารอบวันจันทร์ครับ วี ไอ พี ครับบนห้าสามห้าตรงๆเลย นะครับ ห้าสามห้าก็มาตัวกลับนะครับ ล่างหนึ่งหนึ่งนะฮะมา เป๊ะเลยนะครับหนึ่งหนึ่งก็ ตรงๆไปนะครับสายเบิ้ลก็ยินดีด้วยเด้อนะครับยังไงก็ เฮงๆปังๆกันเนาะ ปิดท้ายสองทุ่มครับลาวพัฒนาครับสาวฝั่งโขงนะครับ สาวฝั่งโขงนะครับให้ชุดในตารางนะครับ ผลสี่ตัวก็คือ สี่ห้าศูนย์สอง ล่าง สี่ห้า นะครับ สี่ห้า ในตารางก็มานะครับมาอยู่นะนะครับ รวมทั้ง ศูนย์สอง ก็มาอยู่นะนะครับลาว ส่วนในชุดลาวที่ให้ไว้ก็มาที่ ศูนย์สองสองศูนย์ เนาะ ก็เฮงกระปังไปสำหรับ เอฟ ซี สาวกลาวนะครับ สำหรับลาวก็ เฮงกระปังกันไปนะครับยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับชื่นชอบก็ตามให้ถูกจังหวะถูกช่วงเนาะนะครับอ้าวนะครับยังไงก็มาลุ้นกันต่อในรอบของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ในรอบวันที่ ยี่สิบสอง นะครับก็ มาตามลุ้นกันต่อสำหรับสี่หน่อยของเรานะครับ เช่นเคยครับ เลขคำนวณสูตรวางให้ครับจับวินได้สองตัวสามตัวนะครับ ชื่นชอบก็จับเลย เด่นก็เบิ้ลก็วางให้สามชุดนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะตัวที่ชื่นชอบหรือตัวที่มีแนวโน้มจะวินจะเข้านะครับ ก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับ เด่นรอบก็วางให้นะครับ ยังไงก็ลองใช้ดุลพินิจพิจารณาดูว่าตรงกับความใจของท่านก็จิบจับได้เลยนะครับแต่ นะครับ มันจะสลับรอบกันอยู่เนาะอย่างเมื่อวานก็ มาสลับกันอยู่นะนะครับอันนี้ก็ ลองลองใช้ดุลพินิจดูเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งหกสองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเจ็ดแปดศูนย์ห้าอะไรเงี้ยลองดูนะครับ ตัวไหนไม่วางก็อยู่ในชุดเด่นนะครับจับในชุดเด่นได้เลยตัวที่ไม่ได้วางในตารางให้เนาะชื่นชอบก็จับไปนะครับ ยังไงก็ตามแต่พอดีนะฮะ เอฟ ซี ก็หวังว่าจะเฮงจะปังเนาะนะครับ เดี๋ยวในกลุ่ม วี ไอ พี เราก็จะมีทั้งชุดนอกตารางให้อีกหนึ่งชุดเนาะจะได้เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ อย่าลืมนะครับ หวยใช้ได้ทุกรอบนะครับตั้งแต่เช้ายันตีสองดาวโจนส์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหุ้นรอบต่างๆหรือจะเป็นทั้งฮานอย และลาวรอบต่างๆในรอบวันเนาะ สำหรับคอหวยก็ ลองดูครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ ติดตามขอบคุณที่เป็นแฟน กับพอพารวยมา ร่วม จะครบหนึ่งปีแล้วเนาะ เดือนมีนาก็ครบหนึ่งปีแล้วนะครับ ยังไงก็ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี เราก็ยังคงเหมือนเดิมครับกิจกรรมตอนออกผลก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับมีแนวทางเด็ดๆให้ทุกวันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้รวยครับพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีครับ